เบ้า มาต่อนกพี่น้อง ก็เลยเห็นแม่ต่อ ก็เลยเอาเหยื่อมาล่อเบิง เบิงผมสิ นำเบิงว่าสิเห็นห้างมันบ่นอ กำลังแย่งกันครับเอาไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พูนพี่น้องไปทางปุ่น ไปทางปุ่น ผมสิเป็น ลัดเบิ่งอยู่ปุ่นอีกเบิ่ง บินลัดไปซื้อนี่ครับ ขามคลองไปนี่ อ่ะ โอ้ไกลเติบเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมสิไปลัดฝากคลองปุ่นอีกเบิ่ง อ่ะ บินมาซื้อนี่ครับพี่น้อง บินมาซื้อนี่โอ้ ยางนำสั่นไปนำ อาจจิ ไล่ตาแน่เนาะเอาสิเดี๋ยวไก่หอดหมองมันเดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งเนาะครับเนาะ โอ้กล้องกับสั่นแน่เลยครับโอ้ฝนตกแห้งเลยนี่ข้าแท้ขาดสนั่นสะเนือน บินมานี่ น่าจะอยู่แถวแถวนี้แหละครับ อืม โอ้ เจอแล้วพี่น้องเจอแล้ว เจอแล้วครับ อืม อยู่ตรงนี้ พอแล้วครับ พอแล้วครับ โอ้ ห้างมักใหญ่เลยครับพี่น้องเอ้ย พุ่นครับอยู่เทิงพุ่น พอแล้วครับพอแล้ว เป็น ต่อ ต่อหัวเสือบ่แถวบ้านเฮาเอิ้นเนาะ ครับ อ่ะ มาต่อนกพร้อมนำต่อพร้อมถือว่า ประสบ ผลสำเร็จอยู่ครับเทื่อนี้ อ่ะฝากติดตามครับพี่น้อง เอาไว้ซ้ำนี้ก็เนาะครับเนาะ เจอแล้วครับเจอแล้ว